ນີ້
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງຂອງກຸກກິกสาวน้อยล้องชานเนาะ ມື້ນີ້ກຸກກິกจะกับพ่อจะมาเว้าเรื่องเพดานบ่พ่อ วัด ນີ້ເນາະ
ແມ່ນ ເອີ
ເວົ້າເມື່อນີ້ວ່າເຮັດແລ້ວໝົດແລ້ວເນາະແມ່ເນາະ ແມ່ນບໍ່ ນີ້ແລ້ວລະ ແລ້ວລະທຸກຄົນ.
ພໍ່ກຸກກິກກະ ກ່ອນອື່ນໝົດກະຂໍບັນຍາຍໜ້ອຍໜຶ່ງເนาะ ກະຊິໄດ້ເວົ້າຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເລື່ອງອານາ ການສ້າງວັດເນາະ FC ຜູ້ໃຈບຸນເນາະ ໄດ້ເບິດທຸກຄົນເນາະ ຢ່າຟ້າວລຳຄານພໍ່ກຸກກິກເດີເນາະ ເພາະວ່າພໍ່ກຸກກິກກະຊິນຳສ່ວນບຸນມາຝາກເບິດທຸກຄົນເນາະ ເຮັດບຸນເຮັດທານເປັນເສັ້ນທາງຜ່ານຂອງຄົນເຮົາ ເຮົາຕ້ອງທຳຄວາມດີເນາະ ໄວ້ກັບສັງຄົມເນາະ ຕໍ່ໄປໃຫ້ຮູ້ຈັກວ່າໃຜດີໃຜຊົ່ວເນາະ ຄືຄຳພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນວ່າແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ ຄຳວ່າບຸນບຸນນີ້ ອົງມະນີໄດ້ສອນກ່າວ ໃຫ້ແກ່ຊາວພີ່ນ້ອງຕ້ອງຮູ້ໃຫ້ແຕ່ງຕາມ ເພິ່ນວ່າເນາະ ຫວັງຢາກໃຫ້ເຮົາຂ້າມເຖິງຝັ່ງພະນິບພານ ເພິ່ນວ່າ ມີໃຫ້ທານຮັກສາສິນ ໃຫ້ຫີນຕອງຂ້ອງແກ້ວ ໃຫ້ມີແວວວົງໄວ້ ທຳໄປໃຫ້ຖືກສອງ ເດີນຕາມຄອງພະເຈົ້າ ອົງເຫງົາໜໍ່ພຸດໂທ ເພິ່ນວ່າ ໂສໄປທາງທຳບຸນ ໃຫ້ທຳບຸນຕົກແຕ່ງ ແປງວິມານຊັ້ນຟ້າ ຂ້າວໜ້າບັດຫາຕາຍ ເພິ່ນວ່າເດ້ ເພາະວ່າບຸນບາບຮ້າຍ ໃຜບໍ່ສ່ອງເห็ນໂຕ ເພາະໂມໂຫ ອະວິຊາມາປິດ ມືດມົນບໍ່ມີແຈ້ງ ເພິ່ນວ່າ ໃຜທຳບຸນນັ້ນ ໃຜທຳຫຼາຍກໍຫຼາຍໆເນາະ ບຸນເນາະ ໃຜທຳໜ້ອຍກໍໄດ້ຕາມໜ້ອຍ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄືພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນວ່າເນາະ ອັນນີ້ເປັນເສັ້ນທາງຂອງເສັ້ນທາງບຸນເນາະ ຄືພໍ່ກຸກກິກວ່າເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ແລະພໍ່ກຸກກິກກະຊິມາເວົ້າໃຫ້ FC ຟັງເບິດທຸກຢ່າງເນາະ ເລື່ອງເພດານຂອງເຮົານີ້ກໍຖືວ່າສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍໄປເບິດເນາະ ສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍເດີທຸກຄົນເນາະ ແລະພໍ່ກຸກກິກກະຊິມາລວມໃຫ້ຟັງເນາະ ຊິລວມໃຫ້ຟັງເລື່ອງເພດານໜ້ອຍໜຶ່ງ ພໍ່ກຸກກິກກະຊິເວົ້າອ່ານຜ່ານເລີຍເນາະ. ລວມທັງເບິດນີ້ພໍດີເບິດຢູ່ທັງລຸ່ມເນາະ ເພດານເຮົານີ້ນະ ເບິດຢູ່ 28 ລ້ານເນາະ ພໍດີເບິດຢູ່ 28 ລ້ານກີບເນາະ ນີ້ລະ ເວົ້າເປັນເງິນກີບໄປຊະເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຄົນລາວເນາະ. <coughs> ແລ້ວກໍມີຫຼາຍໆ FC ເນາະ ທີ່ເພິ່ນເປັນເຈົ້າສັດທານຳພວກເຮົານີ້ເນາະ ທີ່ວ່າມາສ້າງເພດານນີ້ນະ ແລະບາງຄົນກໍບໍ່ມີຊື່ເນາະ ບາງຄົນກໍມີຊື່ ແລ້ວກໍມີ FC F ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ເນາະ ແລະທັງທີມງານເຮົານີ້ກໍໄດ້ມາຂຽນລຽບລຽງເບິດເນາະ ແຕ່ລະຄົນເນາະ ແລ້ວພໍ່ກຸກກິກກໍຊິອ່ານໃຫ້ຟັງເນາະ ຖ້າຫາກວ່າເນາະ ບໍ່ມີຊື່ໃຜເນາະ ສົມມຸດວ່າເນາະ ພໍ່ກຸກກິກກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພ ເພາະວ່າບາງຄັ້ງຄາວເຮົາກໍຊິລືມຂ່າວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດເນາະ ແລ້ວມັນກໍຊິມີຊື່ເນາະ ແລ້ວກໍ สิบ่มีชื่อแน่อยู่ในนี้เนาะ แล้วพ่อกุ๊กกิ๊กก็สิอ่านให้ฟังหน่อยหนึ่งเนาะ อ่านแต่รายชื่อซื่อเด้อเนาะ เงินเพดานวัดนี่เนาะ ใน FC ของน้องตุ๊กตานี่เนาะ มี FC ของน้องตุ๊กตานี่ ชื่อพีเนาะ แล้วก็ FC อีกเนี่ย อ้ายขันเงินนี่เนาะ ส่วนที่ว่ามาสร้างเพดานนี่นะเนาะ แล้วก็อ้ายเล็กเนาะ มีรายชื่อสร้างเพดานนี่เนาะ แล้วก็ FC น้องลี่เนาะ น้องลี่น้องรถนะ สองไอ้น้อง น้องลี่น้องรถนั่นแหละเนาะ เพิ่นก็ประกอบส่วนนำคือกันเนาะ แล้วก็ครอบครัวแม่ไร่เนาะ ทางสหรัฐอเมริกาพุ้นแหละ อ้ายเด็ก อ้ายขันเงินนี่เนาะ สิประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ FC น้องลี่นี่ก็สิอยู่สหรัฐอเมริกานี่แหละ ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ครอบครัวพ่อเจมส์เนาะ ครอบครัวพ่อเจมส์นี่ พ่อเจมส์นี่เนาะ เพิ่นมาศรัทธาร่วมสร้างเพดานด้วยกันเนาะ สหรัฐเนาะ แม่พลอยเพชรนี่ก็สหรัฐเนาะ ครอบครัวคำวงศาก็สหรัฐคือกันเนาะ แล้วก็ครอบครัวคำสนะเนาะ สหรัฐ ครอบครัวยี่กุ้งสั้นขวนเนาะ สหรัฐเนาะ แม่ป้าใจมหาวันนี่ก็อยู่ทางสหรัฐคือกันเนาะ แม่เวียงเลี้ยนสวรรค์สหรัฐเนาะ อ้ายคำตากองมณีวงศ์ก็สหรัฐ อ้ายแดนคุณ อ้ายแดนคุณเนาะ สหรัฐคือกันเนาะ อันนี้รายชื่อผู้ที่สร้างเพดานเนาะ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยไปเบิด รวมมูลค่าทั้งเบิด ผู้ที่เว้าตื่มอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ที่ว่าผู้บ่มีชื่อเนาะ ก็คือ FC น้องตุ๊กนี่เนาะ สิมีจักคนเบิ่ง FC เพิ่นนี่เด้อเนาะ
สามคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนผู้ไหนเนาะ อันนี้มีแต่ว่า FC มาจากฝั่ง มาจากประเทศไทยเนาะ อันนี้เนาะ FC น้องตุ๊กนี่เนาะ อยู่ทางประเทศไทยเนาะ FC มีห้าท่านบ่มีชื่อเนาะ มีแต่ FC ซื่อเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิ เฮาแนวเพิ่นบ่บอกชื่อเนาะ ว่าซะเนาะ เพิ่นก็ซอยมาร่วมสร้างว่าซะเนาะ <coughs> นะ การรวบรวมสร้างเพดานทั้งเบิด ผู้ดีเบิด 28 ล้านกีบเนาะ เป็นสะพานบุญของพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ฝั่งสหรัฐอเมริกาเนาะ ภายในและภายนอกเนาะ และบัดนี้พ่อกุ๊กกิ๊กกะสิมาเว้าเรื่องไฟเนาะ บัดนี้เนาะ มาเว้าเรื่องไฟหน่อยหนึ่ง ไฟก็คือว่าแม่ไร่เนาะ ตอนแต่เก่าหั่นกะทั้งพ่อกุ๊กกิ๊กกับยาพ่อเนาะ ว่าสิเอามาใส่เครื่องกลางเนี่ย ไฟหั่นนะ แล้วเอามาแล้วก็ผู้ดี แล้วเอาเงินยาพ่อจำนวนหนึ่งเนาะ มาเสียค่าไฟ 640,000 เพราะว่ามันสิมีสายไฟ แล้วก็มีหลอกไฟเนาะ หลอกไฟสองหลอกเนาะ แต่ว่าพ่อกุ๊กกิ๊กก็สิให้ไปเบิ่งนำกันเด้อว่าหลอกแบบใดเนาะ อ่ะ พากันมาเบิ่งเด้อเนาะ อ่ะ นี่เนาะ ทุกคนเนาะ นี่แหละนะ สายไฟก็สิเป็นแนวนี้เนาะ สายไฟนี่โค้งหนึ่งพอดีถืกอยู่ 300,000 เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันพอ เพราะว่าประมาณอยู่สามโค้งนี่แหละ นี่นะเนาะ ประมาณสามโค้งเนาะ สายไฟนี่เนาะ มันจังสิพอเนาะ บาดนี้หลอกไฟนะ อันนี้สิเป็นหลอกไฟเนาะ ตัวนี้เนาะ บาดนี้เนาะ อันนี้สองหลอกเลยนะนี่ อันนี้หนึ่งเนาะ อันนี้สิเป็นหลอกไฟ อันนี้เนาะ
คนงามๆ อยากได้เลย งามขนาด
ตัวนี้แหละ สิเอามาใส่ ที่แรกก็ว่าสิเอามาใส่เพดานเครื่องกลางนี่เนาะ แต่ว่า <laughs> ติดต่อหาตั้งไอ้คันเงินมันบ่ได้เนาะ ผู้เจ้าศรัทธาเพิ่นเลาะเพดานเนาะ ก็ได้ว่า
อันนี้ค่อยได้พอ
โอ้ ติดต่อบ่ได้แนวนี้ก็เลยล่มนำแม่ไร่เนาะ FC ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่า เอา โอเค ว่าซั่น ตกลงเอา ว่าซั่นเนาะ ก็สิได้เฮ็ดแบบประมาณนี้แหละเนาะ เฮาสิบ่ได้เจาะเพดานเด้อเนาะ ทุกคนเนาะ สิบ่ได้เจาะเพดาน เพราะว่าอันน่ะ เฮาสิบ่ได้เจาะเพดาน เพราะว่าตัวนี้เฮาสิตั้งตึบใจสิเลยนะ ใส่สิเลยเป็นตะเวนแทนตะเวนแทนความงามของอันน่ะ มาถ้าแต้มรูปภาพเลยว่าซั่นเนาะ ตัวนี้มันสิเป็นแนวนี้เลยเนาะ แล้วพอกุ๊กกิ๊กคิดว่าสิเอาใส่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนาะ
ไปจับลายแตกซะ
สิเอาใส่บ่อนนี้เนาะ บ่อนหัว บ่อนเทิงหัวพระนี้เนาะ กับเครื่องกลางนี้ อันนี้หนึ่งหลอก อันนี้หนึ่งหลอก อันนั้นสองหลอก พอดีเป็นสี่ แล้วทั้งข้างซุมนี้นะ สิเอาหลอกไฟยาวใส่เอาเนาะ
งาม
สิเอาหลอกไฟยาวใส่หั่นนะ พอดีรวมทั้งเบิดนี่สิใส่เบิ่ง สอง สี่ สอง สี่ หก พอดีแปดหลอกเนาะ มาเนี่ยเฮาก็สิเอาตื่มอีกสองหลอกเนาะ เพราะว่าอยู่นี่มันมีสองหลอกแล้วเนาะ เพราะว่าเอาใส่เครื่องกลางนี้กับอันน่ะเทิงหัวพระหั่นเนาะ ใส่สอง อันนี้ก็ใส่สอง และทั้งขอกนี้เนาะ สิใส่หลอกไฟยาวเอาเนาะ เอาใส่ให้ความหุ่ง ให้มันหุ่งแฮงว่าซะเนาะ ทางนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้มันก็สิบ่หุ่งปานใดเนาะ แต่ว่าตัวนี้นี่สิเอาสี่เนาะ เอาสี่ดอกว่าซะเนาะ ตัวนี้เอาสี่อัน อันหนึ่งถืกอยู่ 170,000 เนาะ ตอนนั้นพอกุ๊กกิ๊กซื้อตอนนั้น 170,000 เนาะ
ตอนนี้ก็บ่ฮู้
ตอนนี้ฮักก็บ่ฮู้คือกันว่าสิถืกเท่าใดเนาะ เพราะว่าเครื่องคู่มื้อขึ้นขึ้นลงลงจักแนวใดเนาะ พอกุ๊กกิ๊กก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อันนี้เนาะ แม่นกับสายไฟนี้เนาะ สายไฟนี่ก็ยังได้ตื่มอีกเนาะ ประมาณจักสามโค้งเนาะ ประมาณอีกจักสองโค้งซะ สามโค้งคือสิพอบ่ได้ อีกสองโค้งมาตื่มใส่ให้มันเป็นสามเนาะ และกับซุม กะลานไฟเนาะ กะลานไฟแล้วก็เป็นพัดลมนี่แหละเนาะ พัดลมก็สิเอาประมาณ 8 อันเนาะ พัดลมนี่เพิ่นว่าอย่าพอว่าสิเอา 8 อัน เอามาติดใส่กกเสานี่ พัดลมมันมาติดใส่กกเสานี่นะเนาะ และทางช่างเขานี่ก็สิเอาเป็นจุดเป็นจุด โซว่าเขาลึงมาแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะ เขาสิไล่เอาแต่ละจุด จุดละเท่าไหร่ก็เพิ่นเว้านำมื้อนั้นน่ะ 200,000 ปลายเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ ตัวนี้ยังบ่ทันชัดเจนคัก เพราะว่าพ่อกุ๊กกิ๊กสิเอาเป็นขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ตัวนี้ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากแล้วเรียบร้อยเบิด สิตกแต่งเบิดเนาะ จั่งสิเอาสาย เอาหลอดฟืนหลอดไฟมาใส่เนาะ อาจารย์เนาะ จั่งมาคือแนวนี้เนาะ อันนี้ถือว่ามีศรัทธาแล้วว่าซะเนาะ หลอดไฟนี่ หลอดไฟตัวนี้มีศรัทธาแล้วเนาะ เพราะว่าแต่เก่าหั่น เพิ่นยังพอเอาเงินเพิ่นหั่นออกเนาะ แล้วทั้งศรัทธาทั้งแม่ไร่ทั้งสหรัฐเพิ่นสิเอาเนาะ ตัวนี้เนาะ เพิ่นสิเป็นเจ้าศรัทธาเองเด้อเนาะ ก็ตกถืกอยู่ 640,000 กีบเด้อทุกคนเด้อเนาะ หลอดไฟนี่เนาะ ทั้งสายไฟนี่แหละว่าซะเนาะ แล้วทั้งเครื่องกลางมันนี่มันสิเป็นอันนั้นเนาะ ตัวนี้เนาะ
โอ้ย ไข่ดุเลยเถอะ
อย่าไข่พอย่ามันแตก
บ่ไข่ก็ได้ออกมาไว้ นี่เนาะ มันสิเป็นหลอก <laughs> นี่เนาะ ตรงกลางมันเนาะ เป็นแนวนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะ ตัวนี้มันก็จะเอาราคาหน่อยหนึ่งเนาะ เอา ถือว่าได้เรียบร้อยไปเนาะ และพอกุ๊กกิ๊กหันกาสิได้ปิดการสร้างเพดานเนาะ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะ แล้วพอกุ๊กกิ๊กกะจะเปิดสร้างใหม่อีกบาดนี้เนาะ เปิดให้ทุกคนมาสร้างใหม่ ร่วมสร้างร่วมบุญนำกันอีกบาดหนึ่งเนาะ ก็คือสร้างย่อยสาบาดนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปแม่นย่อยสาเด้อเนาะ ไปเบิ่งขั้นย่อยสา จักหน่อย FC ว่าย่อยสาแบบใดเนาะ บางทีสิบ่เข้าใจ เพราะกิ๊กสิบอกว่าย่อยสาอยู่จุดใด แต่แขนนางอยู่จุดใดเนาะ ไป มาเบิ่งอยู่ทางนอกนำกันเนาะ เดี๋ยวขอจะเอาไม้ซีให้พอก่อน เนาะ ทุกคนเนาะ ย่อยสากับป้านลมนี่ ก็จะเว้าคล้ายๆ คือเดียวหั่นแหละเนาะ ย่อยสากับป้านลมเพิ่นสิเฮ็ดใส่ตามนี่เด้เนาะ ย่อยสานี่นะ เฮ็ดย่อยสา แต่ว่าเอาปูนเฮ็ด แล้วก็สิติดลิ่งติดลายใส่เนาะ ติดลิ่งติดลายใส่ และแขนนางเนาะ แขนนางนี่ก็สิออกมาประมาณนี้แหละ แขนนางนะ แขนนางนี่ก็สิเฮ็ดมานี่เนาะ เพิ่นสิติดมาใส่ซี่นะ แขนนางนะ
อ๋อ แขนนางมันคือแขนคน
แขนนางนี่แหละ แขนนางสิเป็นหัวอันน่ะ นกบ่เด้อ สิเป็นพญานาคบ่ แขนนางหยังอะนะเนาะ และอยู่ในนี้แหละเพิ่นร่วมทั้งหมดเนาะ ร่วมทั้งหมดที่พ่อกุ๊กกิ๊กโทรล่มกับเพิ่นขึ้นนี่เนาะโทรหาเพิ่นสร้างผู้ที่มาเฮ็ดพญานาคนี่แหละเนาะเพิ่นก็อยู่ทาง นครหลวงตอนนี้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่หั่นแหละเพิ่นมามื้อวันที่1ที่2นี่จึงสิมาพี่เนาะ และเพิ่นว่า ไล่เป็นแมตเพิ่นว่าเนาะ ไล่เป็นแมตนี่ก็ผู้ดี ตกเป็นเงินอยู่แมตหนึ่งนี่เท่ากับ 180,000 กีบเนาะ แมตหนึ่งนี่เนาะเท่ากับ 180,000 กีบเนาะ บาทนี้ รวมทั้งเบิดรวมยาวทั้งเบิดของหอแจกนี่เนาะ ยาวทั้งเบิดเฮ็ดทั้งเบิดนี่แหละว่าซะเนาะตกถืออยู่85เมตรเนาะ ตกถืออยู่85เมตรรวมใส่ทั้งแขนนอกแขนนางยังเรียบร้อยเบิดเนาะเพิ่นสิเอานํอยู่15ล้านกีบเนาะ เพิ่นสิเอา15ล้านกีบแล้วอันขี่ซ้ายเพิ่นว่าขอให้เป็นของวัดซะเพิ่นว่า เพิ่นเอานำซ้ำนี้เนาะ ถือว่าการสร้างย่อยซานี่จะว่าง่ายๆจะไล่เป็นแมตเนาะ จะไล่เป็นแมตแมตหนึ่ง ถืออยู่ 180,000 กีบเนาะ
แล้วเป็นเงินกีบนี่มันเป็นบาทนี่ถึก
และเป็นเงินบาทนี่ถือ500ป้ายเนาะ
600
600เนาะ ตกเป็นเงินบาทนี่จะเป็น600เนาะ และเงินดอลลาร์ได้บาทเนี่ย
ก็18อันเลย18เหรียญ18อันเดียวแล้วเนาะ
18เหรียญเนี่ยประมาณนี้เนาะ17 18เหรียญนี่เนาะ ถึงแมตหนึ่ง10ปลายเหรียญเนาะ และรวมทั้งเบิด ก็ถืออยู่15ล้านกีบเด้อ FC ทุกคนเนาะขอให้ FC เป็นสะพานบุญสะพานอาณาเฮ็ดบุญกุศลนำกันอีกเทื่อนึงเนาะ ขั้นตอนจบเพดานได้แม่นสิดำเนินไปนี่ต่อเนาะถ้าว่า FC ใจบุญเนาะอยากความสร้างความสาเนาะก็ทักทายมาหาทั้งกุ๊กกิ๊กหรือว่าแม่กุ๊กกิ๊กหรือว่าอุค่ำตุกตาเนาะ ผู้ที่ติดต่อหาได้ก็ พัวพันมาได้เนาะ แล้วก็ตาม อาณาราคาก็คือพอกุ๊กกิ๊กเสนอให้นี่แหละเนาะแมต 180,000 กีบเนาะตกเป็นเงินเดือนนี่ก็10ปลายเดือนเนาะต่อแมตเนาะตกเป็นเงินไทยเงินบาทนี่เนาะ
16 เหรียญนั่นแหละ
ก็สิถืออยู่600เนาะ600บาทเนาะเงินไทยเนาะ และ เป็นจังไดก็ฝากให้ทุกคนเนาะ FC ใจบุญเนาะ ช่วยสร้างน้ำกันเด้อเนาะจนแล้วเบิดเนาะเอาบุญเอาทานน้ำกันเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเป็นสะพานบุญสะพานทองน้ำกันเนาะ เฮ็ดคือ คือเพิ่นว่าหั่นแหละเนาะ บุญกุศลนี่ไผทำกับผู้ใดผู้นั้นได้เนาะ ผู้ใดบ่เฮ็ดกับผู้นั้นบ่ได้เพิ่นว่าเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะ ศาสตร์นี่เนาะ ศาสนามีจริงเฮาก็สิได้เกิดเป็นคนที่ประเสริฐเลิศล้ำเนาะ มีใจเป็นคนมีใจบุญใจกุศล เฮ็ดหยังทำหยังก็หากได้เนาะ บ่ว่าหลายแหละ ว่าซั่นซะเนาะ ผู้เล็กผู้น้อย ผู้ 10 ผู้ 20 บาท 20 เหรียญเนาะ ช่วยกันเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะ ทักทายมาหาทั้งทีมงานตุ๊กตาอูคำ กุ๊กกิ๊ก แม่กุ๊กกิ๊กเนาะ ได้เนาะ แต่คือว่าหั่นแหละเนาะ ราคาก็ทั้งเบิดนี่ 15 ล้านกีบเนาะ แล้วก็รวมดวงยาวของหัวแจกทั้งเบิดนี่ 85 เนาะ 85 เมตร และตกเป็นเงิน 1 เมตรนี่เท่ากับ จากสั้นแหละเนาะ และพอกุ๊กกิ๊กกะสิบ่มีหยังหลายเนาะ กะสิมีแต่เท่านั้นที่มารายงานพ่อแม่พี่น้อง การสร้างของเฮานี่ก็คือสิดำเนินการสร้างนี่คือย่อยสาแขนนางต่อเนาะ แขนนางกับย่อยสาเนาะ สิมีเท่านั้นแหละเนาะ ที่เฮามาเว้ามื้อนี้เนาะ แม่นบ่ แม่กุ๊กกิ๊กเด้ บ่มีหยังบ่ ต่อบ่ สิเพิ่มเติมเนาะ บ่มีเนาะ
โอเคทุกคน กุ๊กกิ๊กกะสิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กในคลิปต่อไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย
บาย ขอบใจ